สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆครับทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งนะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลาครับสิได้มาสรุปตัวเลขแล้วครับ ทางช่องเชียงยาก็มีตัวเลขก็บ่หลายสำนักล่ะครับแต่ว่าก็เน้นๆครับเน้นๆเอาหน่อยๆปล่อยเลยเพิ่นว่า บ่ต้องมากมายหลายสำนักหลายอาจารย์ครับ ก็เพิ่นได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะสำหรับสำนักเพิ่นก็ได้ส่งมาให้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ ก็ได้ลงไปครับหลายสำนักอยู่ครับครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สำหรับตัวเลขครับก็คือสิมีอยู่เนาะครับเนาะสำหรับลอตเตอรี่ครับ หาเบิ่งเอาครับจับเอาครับก็คือสิมีเหลืออยู่ล่ะครับสำหรับลอตเตอรี่ครับสนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขครับ ก็ มี จากสำนักจากอาจารย์แล้ว เดี๋ยว ครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็จัดไปเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นช่องจริงนะครับเด้อครับก็มีช่องปลอมหลายช่องอยู่ครับที่เอาของเชียงยาพาเลาะไปลงครับ เป็นสื่อของเชียงยาครับทางช่องเชียงยากับประกาศไปเลยนะครับเนาะครับ อันนี้เป็นช่องจริงครับ ก็สิพยายามค้นหาอยู่ค้นหาไปเรื่อยๆครับหลายช่องอยู่ครับ ที่ที่เขาไปเบิ่งเนาะครับเนาะที่เขาไปเบิ่งในทางโทรศัพท์ก็หลายช่องครับ ที่เอา ช่องเชียงยาพาเลาะไปลงในโซเชียลก็ได้ครับ ครับ ครับสำหรับช่องเชียงยาพาเลาะก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยครับเด้อครับ ก็อันนี้เป็น เพราะเป็นสายทานแหละครับเพราะเป็นแนวทางครับทางช่องก็ได้เสนอไปก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับ ผู้ใดเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีก็สิฮู้จักกันอยู่ครับ ครับซุมื้อนี้โลกมันกว้างเนาะครับครับ ก็เอาไปลงทางโซเชียลก็มีครับหลายช่องครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งแหละครับมื้อวันที่หนึ่งตุลาครับ เข้าวันที่หนึ่งแล้วครับ ครับสำหรับเลขครับตัวเลขก็ ก็นี่ก็เป็นความฝันนะครับเด้อครับเลขความฝันทางช่องเชียงยาพะเลาะ ทางเชียงยาล่ะครับเป็นผู้ฝันครับ สำหรับเลขฝันครับ เลขฝันจับเน้นๆครับ เพิ่นจับมาให้ก็ สำหรับเลขฝันเพิ่นก็ฝันหลายแนวอยู่เนาะครับเนาะถ้าสิเว้าความฝันก็ จังมาเบิ่งครับ หลังหวยออกก็สิสรุปไปเบิ่งครับแล้วก็สิเว้าความฝันให้ฟังฟังเนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมาความฝันของเพิ่นก็มี สองเจ็ดสองอันนี้เพิ่นฝันได้เป็นโตครับ อันนี้สำหรับทางช่องเด้อครับเด้อครับ ฝันได้เป็นโตเลยครับสองเจ็ดสอง ก็มีสองเจ็ดสอง เก้าหนึ่งหนึ่งครับเก้าหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งครับ เพิ่นฝันมาแนวทางนี้เนาะครับเนาะครับฝันเห็นบ้านเลขที่เก้า ครับ หมู่สิบเอ็ดล่ะครับครับเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งครับ ครับเพิ่นฝันหลายแนวอยู่แล้วครับอันนี้ความฝันของเพิ่นครับ เดี๋ยวก็สิมาบอกให้ฟังครับ เก้าห้าศูนย์ครับสำหรับตัวเลขครับ กะจับเหรียญเนาะครับเนาะกะจับเหรียญเลขสองตัวครับ เลขสองตัวเพิ่นก็จับมาให้เก้าศูนย์ สองเจ็ด เก้าหนึ่ง สองแปดล่ะครับตัวเด่นของเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งนะครับเด้อครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งครับพิจารณาเบิ้งครับลอตเตอรี่หาเบิ้งครับ หนึ่งหนึ่งเด้อครับเด้อครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับเชียงยาแล้วครับเป็นผู้ฝันแล้วครับอันนี้เป็นเลขฝันนะครับเด้อครับ ครับ เอาอันนี้เลขฝันนะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขก็มาใกล้ๆกันแหละครับ อันนี้เป็นของเก๋ใหญ่เมืองทองครับเพิ่นให้ไปที่เก้า ก็มีแปดเก้าเก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง โอตัวกันของเพิ่นเก้าหนึ่งครับตัวกันของเก้าเก้าหนึ่งของเพิ่นเป็นเก้าหนึ่งตัวกัน เก้าเก้าเก้าสี่แหละครับแปด ล่างเพิ่นให้แปดครับแปดหนึ่งแปดห้าแปดสี่แปดเจ็ดแหละครับ สามตัวเจ็ดแปดเก้า สองห้าเจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขครับสองห้าเจ็ดครับ อันนี้เป็นของเจใหญ่เนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นเลขมีที่มาครับเลขมีที่มาเพิ่นให้ไปบนรางเลยครับ วิ่งเจ็ดกับเก้าครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสี่แปดเก้าแล้วครับ กลมเด่นกับเจ็ดเก้านะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเลขสามตัวครับเลขสามตัวเพิ่นให้มาสี่หางครับ สี่หางห้า หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ สี่เจ็ดห้าครับตัวเด่นของเพิ่นเด็ดเด็ดของเพิ่นกับแปดหนึ่งหนึ่งเลยครับ แปดหนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะครับเอาพิจารณาเบิ่งได้ครับเด้ออันนี้เป็นของเลขมีที่มาเมืองหนองคาย ครับ สำหรับตัวเลขงามๆครับ ครับบ่หลายอาจารย์ล่ะครับก็แค่นี้ครับมีเจใหญ่เลขมีที่มาครับเลขหลานชายครับหลานสาวครับเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาเนาะครับเนาะครับครับบ่เป็นหยัง เพิ่นบ่ทันได้ส่งมาก็รอครับกดติดตามไว้ครับสำหรับเลขเมืองนอกเมืองเกาหลีเนาะครับเนาะครับ ครับนี่ก็เป็นเลขหลานชายเมืองอิสราเอลล่ะครับ ตัวกันของเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งนะครับเด้อครับหนึ่งหนึ่งเพิ่นให้มาหนึ่งกับเจ็ดครับบน เพิ่นเด่นไปที่เจ็ดครับ หนึ่งและเจ็ดครับหนึ่งสี่หนึ่งหกสามเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปด งามครับสำหรับตัวเลขของของหลานชายนะครับเด้อครับเมืองอิสราเอลล่างเพิ่นให้ไปเก้าครับ เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดครับ ตัวกันของเพิ่นครับหนึ่งหนึ่งครับ งวดนี้หนึ่งหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่งแปด เก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดของเพิ่นครับสำหรับเลขสามตัวครับอันนี้เป็นเลขสามตัวอันนี้เป็นเลขกันของเพิ่นหนึ่งหนึ่งครับเพิ่นให้มาหนึ่งอยู่ครับ ครับเอาไปกันไว้เด้อครับเด้อครับเอาไปกันไว้ครับ อันนี้เป็นเลขหลานชายเมืองอิสราเอลล่ะครับ ครับสำหรับตัวต่อมากับ ทางเซียนนอนนามาให้ครับ วิ่งบนล่างครับมีบนมีล่างครับชุดนี้ วิ่งลูด ลูดไปที่เจ็ดครับ สำหรับบนลูดไปที่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดแหละครับ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะครับลูดไปที่เจ็ดครับ ล่างเพื่อลูดไปที่ศูนย์ครับ สำหรับเซียนนอนนาครับ อันนี้เป็นเลขเซียนนอนนาเลขสูตรเลขคำนวณครับเลขชุดเมื่อกี้นี่เป็นเลขฝันครับ ก็ใกล้เคียงกันครับศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าครับ ศูนย์เก้านะครับเด้อครับศูนย์เก้า ก็อย่าลืมจับไว้สามตัวครับ หาลอตเตอรี่ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับพิจารณาเบิ้งครับ อันนี้เป็น สำหรับผู้มักในตัวเลขแหละครับ ครับผู้คัดกับพานซะครับเนาะครับเนาะครับ สามตัวเพิ่นจับมาศูนย์สองห้า แปดสองห้า แปดสองห้า เจ็ด เจ็ดหนึ่งครับเอาเลขสามตัวอันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาแหละครับอันนี้เป็นสรุปก่อนออกนะครับเด้อครับ ก่อนหวยออกครับบ่แม่นหลังหวยออกแล้วจังมาสรุปบ่แม่นครับ ครับสำหรับเลขของปูขุนเพิ่นไงล็อกเงินล้านครับ วิ่งลูดไปที่หนึ่งแหละครับบนล่างหนึ่งอย่างเดียวครับ ตัวกลมเด่นของเพิ่นก็หนึ่งเจ็ดแหละครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ตัวรองก็ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าครับ เพราะว่าเพิ่นลูดมาหนึ่งอย่างเดียวครับ อันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านครับอันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านของปูขุนครับ ปูให้มาสองชุด ครับ ครับชุดนี้เป็นชุดต่องวดนะครับเด้อครับชุดต่องวดของปูขุน ครับงามๆบนครับเพิ่นให้บนล่างมากกว่าหนึ่งเลขวิน หนึ่งสามสี่หก แปดเก้านะครับ สามสี่หกแปดเก้านาะครับเนาะครับ มีหกตัวเลขหกตัว ครับวิ่งลูดไปที่หนึ่งแหละครับของเพิ่น ชุดต่องวดเลยนะครับเด้อนี่ครับบางเทียบางที่ เอฟ ซี อาจสิลืมนะครับเนาะสุดต่องวดของเพิ่นงวดที่แล้วก็เข้าครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก สามหก เก้าสาม แปดหนึ่ง สี่หนึ่งแหละครับ งามๆเลยครับเด้อครับอันนี้เป็นสุดต่องวดปูขุน ครับ เอาอันนี้ ครับชุดต้องงวดปูขุนเนาะครับเนาะครับก็ผ่านไปแล้ว ครับมาเบิ้ง ครับ พิจารณาเบิ้งนะครับเด้อสำหรับผู้มักผู้คัดกับผ่านล่ะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นเลขฝันล่ะครับอย่าลืมเลขฝันนะครับเด้อครับเลขฝันของ ของเชียงยาพาเลาะล่ะครับเป็นเลขฝันเลขชุดจัดเต็มไปเลยครับเอาหนักๆไปเลยนะครับเนาะสำหรับตัวเลขที่เพิ่นกลมให้ครับ ที่เพิ่นเด่นให้กับเพิ่นขีดเส้นใต้ล่ะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ครับงามๆเลยครับคมให้พร้อมครับเอา งามๆนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับลอตเตอรี่หาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสนับสนุนรัฐบาลไทยครับ ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับพิจารณาเอาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โชคๆมันๆลำๆรวยๆเฮงๆปังๆสวัสดีครับ